พี่น้อย
ทำส้มตำ
ทำส้มตำหลังจากที่ ทำกิจกรรมกับสามีนะคะ ที่ ทำแพนเค้กไปก็วันนี้ก็ มีกิจกรรมทำอาหารร่วมกับพี่เขานะคะพี่น้อยนะคะมาเยี่ยมนะคะ ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อย
<laughs> สวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีค่ะพี่น้อยกำลังจะตำส้มตำนะคะวันนี้วันนี้เรามีอะไรมั่งพี่น้อย
อืม
ฮะ วันนี้เรามีมีอ่ะ
ข้าวเหนียวส้มตำ
มี เรามีข้าวเหนียวเรามีลาบไก่
แล้วก็ ลาบไก่
เรามีทอดปลาแล้วก็
แล้วก็มี ไก่นึ่ง
อุ้ยอาหารพระเอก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 จริงๆเนี้ยต้องเป็น
ไก่นึ่ง
อ่าแปะซะไก่
แป๊ะซะ
เป็นตัวเลยนะเดี๋ยวจะให้ดูทีหลังนะคะแต่ตอนนี้ดูดูอ่าพี่น้อยตำส้มตำก่อนนะคะ พี่น้อยจะตำรสอะไรดีคะลาวลวกตำไทย
ลาว
โอเคได้เลยได้เลย
ลาว hundred percent ลาว
ลาวใช่ไหม
จะ
มีปูตัวเบ้อเริ่มไหม
มีหรือเปล่าไม่มี
มีไหม ไม่มีค่ะไม่มีปูมีแต่ปูตัวนี้แหละค่ะตัวเนี้ย
มีปู
ปูเป็นๆเนี้ยอืมอืมหอมมากเลย
มีแต่
อืมฮึ
มะนาวอืม ทำมะนาว
ไอ้ที่ขาดไม่ได้นะชูรสนะคะต้องใส่ด้วยหน่อยนะคะ
แต่ไม่มีชูรสมันก็ไม่อร่อย
อืมใช่ อืมน้ำลายไหล
ใส่ถั่วป่ะ
ไม่เอาขี้เกียจขี้เกียจบอก
อ่ะ ส้มตำเนี่ยอร่อย
อืมโอเค
ตำตำลาว
ตำเข้าไป ตำลาว อย่าตำลาวนะคะเดี๋ยวหนูเจ็บ หนูเป็นลาว
น้องเป็น น้องเป็นสาวขอนแก่น
ก็อีปี้เป็น อีปี้เป็นคนเหนือนะอีน้องเป็นลาวกะ อุ้ยเอาเอาอันนั้นสีแดงลงได้ไหมคะ
น้องเป็นสาวขอนแก่น
เอาลงหน่อยค่ะจ้าอุ้ยปิดบังความความ เออเหมือนกัน
แฟนเขาว่าไง
โน่เขาโทรโทรมาบอกไอ้เขามาโทรมาบอกว่าอ่าเขาไปหาหมอมา
อ๋อเขาเป็นยังไง
เขาไปแอร์ examination today วันนี้
อ๋อ
เขาบอกทุกอย่างเรียบร้อยดี เขาบอกเขาโทรเข้ามือถือหนูเลยบอกว่าเราอยู่ข้างนอกกัน เนี่ยเนี่ยของเนี่ยอร่อยค่ะ
อร่อยมาก
ขาดไม่ได้นะคะคือชูรสอย่าใส่เยอะนะพี่น้อยเดี๋ยวขนร่วง ขนไหนอะ
เป็น
พี่น้อยมีมีตะหลิวไหมคะตะหลิวอยู่ตรงโน้นนะคะเอาไว้เอาไว้ขวดนะคะอยู่ตรงโน้นค่ะ
อืม อ๋อเดี๋ยวก่อน
พี่น้อยเอาปลาร้ามาจากไหนอะ
ก็นี่ไง
อุ้ยพี่น้อยต้องเอาปลาร้าตรงโน้นน่ะ นู่นอยู่กับปุกมันอยู่ตรงโน้นน่ะเปิดตรงนี้ค่ะโน่ล็อกนี้ค่ะหนูทำไว้เป็นไหเลยนะคะ
แล้ว
อ๋อยกมาเลยค่ะ
ไหน
นั่นแหละกระปุกเบิ้ลล่ำน่ะอืม
เนี่ยเหรอ
ปลาร้านะคะหนูทำไว้เป็น
ทำปลาร้าเขาจะเอาปลาที่ไหนมาทำ
เพื่อนก็ให้มา ขอเพื่อนทั้งนั้นแหละ ดูสิมีอีกสองกระปุกเนี่ย
อืมหอม
น่ะไอ้นั่นอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้ที่ช้อนตักอยู่ตรงนั้น
หอมจังเลย
หนูก็ว่าวันนั้นที่พี่ตำวันนั้นน่ะ
ก็เอาไว้นั่นน่ะใส่
หนูถึงถามว่าพี่น้อยหาปลาร้าหนูเจอเหรอ
โอ้
แบบต้มก็มีนะคะ
อืมนี่แหละอร่อย
ถ้าพี่ใส่แบบต้มมันก็อร่อยนะผสมกันเลยหนูมีแบบต้มด้วย
แต่มันไม่มีปูในนี้นะ
มีเหมือนกันเป็นขาขาเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูหานี่เอาแบบต้มเนี่ยผสมกันนะคะ นี่แบบต้มค่ะดูสิ
อ๋อน้ำมันต้ม
อ่าดูปลาร้าสิคะ
ปลาร้าอร่อย
นี่ดูสิ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
โน่นะสับปะรดจะไปใส่ค่ะ
น้อง
สับปะรดค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เขาใส่สับปะรดไปด้วย มันก็ใส่ลงไปเยอะละเยอะแยะ
นอกนี่แบบนี้แบบตำไอ้แบบต้มต้มนี้จะอร่อย
เอานั่นไป
อันนี้ต้มค่ะต้ม
ต้มเสร็จเรียบร้อย
ต้มเสร็จเรียบร้อยนะคะดูสิแดงจึงคืน
อ๋อ อ๋อ อ๋อคนเราก็จะแดงจึงคืนเหมือนกัน
แดงจึงคืน คนเหนือเขาเรียกอะไร
คนเราก็แดงจึงคืนเหมือนกัน
เออก็แดงจึงคืนแล้วค่ะ
พอแล้วมั้ย
ไม่รู้
ใส่ไปเยอะแล้ว
เดี๋ยวปิดหน่อยสิ
ปิดก่อนปิดก่อนปิดของหอมเดี๋ยวผัวกลับบ้านมาแล้วจะ เขาจะทำจมูกใส
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราล้าง เดี๋ยวนะหายเองมาพี่น้อยยกกลับมา
อืม
เก็บไปนั่นก่อนเดี๋ยวเราค่อยเก็บ
อืม
ไปนั่นแหละเดี๋ยวเราค่อยเก็บ
โอเค
อ่ะยกกลับมายกกลับมา
หอมมากเลยน้องนางน้องน้องเอ็น
อ้าวตำเข้าค่ะตำเข้าไป
อ๋อ เป็นสาวขอนแก่น
อืม หอมจังเลยอ่ะ
น้ำลายไหล
ใหญ่ๆ
น้ำลายไหลใหญ่เลย น้ำลายน้ำลายไหลแล้ว ท้องก็ร้องแล้วเนี่ย
น่าสงสารมัวแต่ล้างรถ โอเค
ก่อนชิมก่อน
ชิมได้ยังคะ
อืมชิม
ขอเราชิมก่อนนะคะ
ใส่น้ำปลาไปด้วยเอาใส่เกลือไปน้ำปลาร้า
อืม อืมผัดปลาร้าค่ะ
ไหล ปลาร้า
อืม
ก็ก็เธอใส่ในขวดเล็กๆวันนั้นพี่ก็เอาตรงนั้นใส่ปู
นี่เอาเนี้ย
ไม่อร่อยดิ ปลาทอดไก่
อ้าวตอนนี้ตอนนี้อาหารเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
จ้า
ส้มตำเสร็จแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ก็หม่ำเลยได้เลยนะใช่ไหมวันนี้วันนี้เรามีอะไรบ้างคะพี่น้อยโอเค
แล้ว
วันนี้เรามี ขนมจีนใช่ไหมคะขนมจีน
ข้าวเหนียว
แล้วก็ข้าวเหนียว
ส้มตำลาบไก่
ส้มตำ ลาบไก่
ปลา
ปลานิลทอดแล้วก็อะไรอีก
กระดูก
กระดูกหมูอบลมลมควันเนาะลมควัน
ย่าง เอา
แต่ที่ตัวสำคัญคือพระเอกเราวันนี้ <laughs> ไก่ค่ะดูตูดนะคะ ไก่นึ่งมะนาวค่ะโอ้ my god
อร่อย
อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยมาก
ดูสิเอาคุยกันไปคุยกันไปโอ้ยแต่ตาเซฟตาเซฟโอ้ยเนี่ยแปะสะค่ะพี่น้อยเนี่ยดูสิดูผักสิน่ากิน น่ากินมากเลย ดูสิ อร่อย เมื่อไหร่พี่น้อยจะเอ่อจิ้มมันให้หนูดูหน่อยสิเนี่ย
ไหนข้าวไก่
กินเนี่ยลาบไก่ โอ้ยกินเหมือนลาวเลยเนาะ อืมโอ้ย my god อร่อยใช่ไหม
อืมอร่อย อือฮึ
โอเคนะคะถ้ายังไงก็ ตอนนี้กำลังหิวค่ะ
มา
ถึง เดี๋ยวเดี๋ยวมือบังสิคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้กำลังหิวค่ะเดี๋ยว อ่าต้องเริ่มกินนะคะ แต่ยังไงเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ได้เวลากินแล้วค่ะ สุดยอด